อยากให้ลูกคลอดออกมาฉลาด สมองพัฒนาได้เต็มที่ มาดูอาหารพัฒนาสมองทารกในครรภ์กันเลยค่ะคุณแม่ และก่อนจะไปดู อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ แม่ท้องที่กดไลค์ขอให้ร่ำรวยแข็งแรงทุกท่านเลยค่ะ เพราะอาหารที่แม่ท้องทาน จะส่งผลถึงลูกโดยตรง อยากให้ลูกฉลาดตั้งแต่อยู่ในท้อง ก็ต้องเลือกทานอาหารบำรุงสมอง จะมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ 1. ปลาทะเล ผลการศึกษาวิจัยพบว่า คุณแม่ท้องที่รับประทานปลามากในไตรมาสแรก ทารกในครรภ์จะมีพัฒนาการทางสมองด้านสติปัญญาสูงมาก กรดไขมันโอเมก้า 3 ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นสมอง บำรุงเซลล์สมอง และเพิ่มประสิทธิภาพความจำให้กับทารกในครรภ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยคุณแม่ท้องควรได้รับโอเมก้า 3 วันละ 300 มิลลิกรัมค่ะ เช่น จากแซลมอน ปลากระตัก ปลาข้าวสาร รวมถึงอาหารทะเล แต่ถ้าเป็นอาหารทะเล แนะนำให้เลือกทานนะคะ เพราะว่าอาจทำให้แม่ท้องท้องเสีย หรืออาหารเป็นพิษได้ 2. ผักผลไม้สีเข้ม ผักและผลไม้อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะช่วยป้องกันเนื้อเยื่อสมองของลูกไม่ให้เสียหายหรือว่าถูกทำลาย คุณแม่ควรเลือกรับประทานผักที่มีสีสดใสหรือสีเข้มนะคะ เช่น ผักโขม ผักกาดเขียว บรอกโคลี มะเขือเทศ บลูเบอรี่ ผักผลไม้ประเภทนี้ มักจะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงสุดและเต็มไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าปกติค่ะ 3. อะโวคาโด อะโวคาโดมีโฟเลตสูง ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่า โฟเลตเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยสร้างเซลล์สมอง ระบบประสาท และไขสันหลังทารกในครรภ์ การได้รับโฟเลตไม่เพียงพอ อาจส่งผลให้ทารกในครรภ์เกิดความพิการทางสมอง และมีความเสี่ยงต่อการเป็นท่อระบบประสาทผิดปกติได้ คุณแม่ตั้งครรภ์ควรได้รับโฟเลตวันละ 400 ถึง 800 ไมโครกรัมค่ะ นอกจากอะโวคาโดแล้ว โฟเลตยังพบได้ในเนื้อหมูสันใน บรอกโคลี หน่อไม้ฝรั่ง กล้วย ผักโขม ฟักทอง แอปริคอต ถั่ว 4. ไข่ ไข่เป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี ซึ่งเป็นสารอาหารหลักที่สำคัญต่อการสร้างเซลล์ของทารกในครรภ์ โดยเฉพาะการเสริมสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์สมอง เพิ่มปริมาณเลือด สร้างน้ำย่อย เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน การขาดโปรตีนอาจทำให้สมองของทารกมีขนาดเล็กกว่าปกติได้ค่ะ คุณแม่ท้องควรได้รับโปรตีนวันละ 60 กรัม โดยการกินไข่วันละ 1 ฟอง ควบคู่กับอาหารที่มีโปรตีนสูง เช่น เนื้อสัตว์ เนื้อปลา นม ถั่วเหลือง เต้าหู้ 5. ตับ ในตับมีธาตุเหล็กสูง ซึ่งจะป้องกันการขาดการสะสมธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นระยะแรกของการเกิดภาวะเลือดจาง และช่วยเพิ่มปริมาณเลือดแดงที่จะนำออกซิเจนไปให้ทารกในครรภ์ หากขาดธาตุเหล็ก อาจทำให้เกิดภาวะเสี่ยงในเรื่องของพัฒนาการด้านต่างๆช้า และมีระดับ IQ ไม่สูงเท่าที่ควรได้ค่ะ คุณแม่ท้องควรได้รับธาตุเหล็กวันละ 30 มิลลิกรัม และเพิ่มขึ้นเป็นวันละ 60-85 มิลลิกรัม ตั้งแต่อายุครรภ์ 20 สัปดาห์ขึ้นไป จากแหล่งต่างๆ เช่น ตับ เนื้อแดง เนื้อวัว เนื้อหมู ไข่แดง ธัญพืช ข้าวโอ๊ต อาหารทะเล นอกจากอาหารเหล่านี้แล้ว สิ่งที่สำคัญคือการทานอาหารหลากหลายให้ครบ 5 หมู่ พักผ่อนให้เพียงพอและดื่มน้ำมากๆนะคะ เพราะว่าน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของสมอง และช่วยหล่อเลี้ยงเซลล์สมองนั่นเองค่ะ บำรุงตั้งแต่อยู่ในครรภ์ สร้างเสริมส่วนสำคัญตลอด 9 เดือน อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร